เปิดโพสต์แรกใบเฟิร์น หลังนายณภัทรสารภาพรักทำเอาเขินจนหน้าแดงเลย จากกรณีที่หนุ่ม กรรชัยได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่าทั้งคู่นั้นข้ามการเป็นเพื่อนกันมาแล้ว และกำลังศึกษาดูใจกันอยู่นั้น โดยล่าสุดไม่ปล่อยให้สงสัยนานค่ะ เพราะนายณภัทรได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ล่าสุด โดยเพจบันเทิงเริงแมว ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ผมชอบเขา มันถึงเวลาที่ผมต้องข้ามเส้นความเป็นเพื่อนแล้ว เริ่มรู้สึกมานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี 4-5 ปีที่ผ่านมาเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่หลังจากกลับมิลานก็เริ่มรู้ใจตัวเอง อยากมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไป บอกว่าผมพยายามทำให้เขาชอบผมแล้ว เขายังไม่ชอบผมสักที โดยเรื่องนี้พี่หนุ่มรับบทเป็นที่ปรึกษา เป็นคนเปิดทางให้ ไปปรึกษาพี่หนุ่มแล้ว น้องนายก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกสารภาพความในใจ แต่ใบเฟิร์นก็ขำ ณ ตอนนี้ใบเฟิร์นรับรู้แล้ว ที่เหลือก็ขอให้พี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องนาย สตาร์ทเครื่องทำให้ใบใจอ่อนต่อไป ซึ่งในระหว่างพูดนั้นนายณภัทรมีอาการเสียงสั่น เนื่องจากยอมรับว่าอายและเขินมาก ซึ่งก็บอกเลยค่ะว่าแอบลุ้นไม่ไหวแล้วจริงๆสำหรับคู่นี้ ซึ่งหากเข้าไปส่องในไอจีของสาวใบเฟิร์น ล่าสุดจะเห็นได้ว่าสาวใบเฟิร์นนั้นถ่ายรูปกับเจ้าสุนัขตัวโปรด พร้อมอีโมจิเขินหน้าแดง โดยงานนี้แฟนๆลุ้นรอฟังจากปากสาวใบเฟิร์นกันนะคะ สรุปแล้วคิดยังไงกับหนุ่มนายณภัทรกันแน่ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิ เมื่อคืนผู้หญิงทั้งประเทศคิดว่าตัวเองเป็นใบเฟิร์น งื้อเขิน รอกดไลค์รูปคู่นะคะ ภาพนี้ฉันมีความเขินอีก 50% อายรอฟังคำตอบนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เชื่อว่าทุกอย่างทุกคำตอบสวยงามเสมอ พร้อมกับอีโมจิหัวใจค่ะ ขอขอบคุณภาพจากใบเฟิร์น และเรียบเรียงข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน DARAGOSSIP ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ